วันนี้เราก็มาดูเห็ดนะคะ เราก็เจอเห็ดแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเห็ดค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ เห็นยังคะ นี่ค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ นี่ไง เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วนะคะ
เดี๋ยวก็กัง
นี่ไงคะเห็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดนะคะ นี่ค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ
ตุง
<laughs> ได้ดอกหนึ่งค่ะ ตึ๊บ เด็ดขาก่อน เด็ดขาไว้
ยุง
เห็ด
นั่น
นี่ค่ะเห็ดค่ะ
ตา
เห็ดค่ะ ตาไม่ได้ใส่รองเท้ามา ดอกใหญ่ไหม
แล้วนะ
ดอกใหญ่ไหม